ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคำเกิด สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งน้องเมยานะครับ เก้าสิบ ยี่สิบนะครับราคาต่ำๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองท่อธนสิทธิ์นะครับ สิบ สี่สิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามซุปเปอร์เบนนะครับซุปเปอร์เบลนะครับสามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับ อ่าซุปเปอร์เบนบวกบวกเอ่อ ซุปเปอร์เบลบวก สอไพศาลนะครับผมอ่าได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สี่เท้าผาแดงนะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับอ่าความชอบส่วนตัวของหลอดเข้าแล้วหนึ่งบั้งนะครับบั้งที่ห้านะครับพรจะเลื่อนนะครับสิบ ยี่สิบนะครับได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับแต่หน้าฐานก็มีเพียงสามสิบ สิบ สามสิบนะครับ ยี่สิบ สี่สิบก็มีนะครับแต่ก็สร้างผ่านนะครับบั้งที่หกกำไรแสนนะครับห้าสิบ แปดสิบได้สี่ร้อยสามสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดสมคิดการเบาะนะครับสร้างบอตีนะครับผมอ่ะความชอบส่วนตัวของหลอดได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่แปดมหาโหดนะครับห้าสิบ เก้าสิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่เก้าท่องพักดีนะครับความชอบส่วนตัวของหลอดนะครับสามสิบ แปดสิบได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับว้าวนะครับผมบอธรรมดานะครับบั้งที่สิบนะครับสายพินตัวติต้งนะครับสี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับห้าวิทำงานนะครับขอบคุณไอออดนะครับบอกลุงหลอดไปเชียร์บางนี่หวานจวยเลยนะครับห้าวิทำงานนะครับได้เชียร์ในราคาสร้างพร้อมนะครับบั้งที่สิบเอ็ดลานปูยมนะครับมาเด่นลุงหลอดนะครับห้าสิบเพียงสี่ร้อยได้สามร้อยห้าสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบสองสราชวงศ์ห้าสิบห้า เก้าสิบห้าได้สี่ร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบขึ้นนำอึงไข่นะครับ อ๋อที่แรกท่องบักดีนำอึงไข่นะครับ อ่ะและตอนนี้นะครับสราชวงศ์แซงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขึ้นนำอึงไข่นะครับบั้งที่สิบสามน้องฟอร์จูนบวกจันดีนะครับสี่สิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบสี่แอดเทวดานะครับหกสิบ สิบวินะครับได้สี่ร้อยสิบคะแนน เจ้าหมวกนะครับอ่ะบอกไว้ก่อนนะครับสายพี่นี่บรรตูหางกับเอ่อ เพชรไทเกอร์นะครับแล้วก็แอดเทวดากับตู้หางกับเพชรไทเกอร์นะครับเพชรไทเกอร์บางเดียวตู้หางสองบังเลยครับอีกบังนึงบ่แน่ใจว่าตู้กับเก่งเจริญหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆตู้หางกับเพชรไท ไอเพชรไทเกอร์ตู้หางกับแอดเทวดานะครับตู้หางกับสายพินนะครับผมอ่ะ บังที่สิบสามน้องฟอร์จูนไปแล้วอ่ะบังที่สิบสี่แอดเทวดาสี่ร้อยสิบคะแนนเจ้านะครับบังที่สิบหกคนขอบไก่นะครับสี่สิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่าน